เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
โอ้ย แต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่าง
ที่เติมเต็ม หัวใจ
Yeah
จากนี้ทุกลมหายใจ
อ่า ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ้อบางทีผมแย่ ชอบทำตัวหน้าทีบผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อย เธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีก ผมก็เลยเลือกที่จะฆ่า beat มือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติก เอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีก ผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่ะสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาถึงมันไม่ใช่บีเมอร์ที่แค่เราเข้าใจไม่ต้องใช้หรอก inner ผมมีความสุขจนตาแตก อยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ ผมไม่เคยคิดจะเอายิ้มเอาความเครียดทั้งหมดทิ้ง ลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ด้านในงานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ บางวันผมต้องตาแฉะเพราะว่าคิดถึงคนที่เคยตามแตะไหล่ผม เทโค้กใส่ผง เธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่เธอต้องน่ารักใส่ผมในทุกๆวันใหม่ โอ้
เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน แต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือเธอ เก่ง